มีเรื่องที่พูดค้างเอาไว้ เรื่องของคนที่ถูก ธรณีสูบ ลงไปสู่ อเวจีมหานรก ในครั้งพุทธกาลมีห้าคน พูดไปสี่คนแล้ว คนแรกก็พระเทวทัต ทำร้ายพระพุทธเจ้า คนที่สองก็ พระเจ้าสุปปพุทธะ ได้ขวางทางบิณฑบาตพระพุทธเจ้า คนที่สามเนี่ย นางจินจามานวิกา กล่าวโทษให้ร้ายพระพุทธเจ้า คนที่สี่นันทมานพ นันทมานพเนี่ยข่มขืนพระอรหันต์ ทำร้ายโดยการข่มขืนพระอรหันตเถรี ที่จะพูดวันนี้คนที่ห้า จะว่าเป็นคนก็ไม่ใช่เป็นยักษ์ นันทยักษ์ ชื่อเดียวกับนันทมานพ อันนี้ทำร้ายพระอรหันต์ทำร้ายพระสารีบุตร เรื่องนี้เกิดขึ้นที่เวฬุวัน เวฬุวันวิหาร เวฬุวันเนี่ยเป็นวัด แห่งแรกในพระพุทธศาสนา ถวายสร้างถวายโดยพระเจ้าพิมพิสาร ถ้าย้อนเหตุการณ์กลับไปในครั้งพระเจ้าออกแสวงหาโมกขธรรม ตอนนั้นเป็นเจ้าชายสิทธัตถะยังไม่บรรลุ ธรรมเป็นพระพุทธเจ้า มีโอกาสได้เจอกับ พระเจ้าพิมพิสาร พระองค์ก็เป็นเจ้าชายเป็นเชื้อกษัตริย์เหมือนกัน เจอกัน แล้วก็ ตกลงกันสัญญากันว่า เมื่อไหร่ที่ พระองค์ บรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้า หาทางออกจากวัฏสงสารพ้นจากความทุกข์ได้เนี่ยพระเจ้าพิมพิสารบอกว่าให้ มาแสดงธรรมให้แก่พระองค์ด้วย เรียกว่าเป็นคำสัญญาที่มีต่อกันทั้งสอง สองท่าน ภายหลังพระองค์ บรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้า ก็ไม่ได้ลืมสัญญา กลับมาแสดงธรรมให้พระเจ้าพิมพิสาร ในครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารก็ถวายวัด ถวายที่สร้างวัด เวฬุวันก็แปลว่าป่าไผ่เวฬุแปลว่าไผ่ ตรงนั้นเป็นเรียกว่าเป็นสวน อันรื่นรม บาลีใช้ชื่อว่ากลันทกะวิ นาเป แปลว่าเป็นที่สำหรับ ให้เหยื่อกระแต ก็คือคนมาพักผ่อนก็เอาผลไม้อะไรมาให้กระแต กระรอกกระแตมากิน ด้วยความร่มรื่นของสถานที่เขาเหมาะแก่การเป็นวัด ถ้าเป็นวัดแห่งแรกในพระศาสนา ในครั้งนั้นเนี่ยพระพระพระสารีบุตรนะ พระสารีบุตรเนี่ยซึ่งเป็น พระอัครสาวกเบื้องขวาผู้ทรงปัญญา วันนั้นตรงกับวัน ขึ้นสิบห้าค่ำ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเพ็ญพระจันทร์สว่าง อากาศเย็นสบายดี พระสารีบุตรก็ ออกมานั่งสมาธิ ที่ลานวัด นั่งกลางแจ้งลมเย็นสบายเข้านิโรธสมาบัติเข้าสมาธิขั้นลึก จังหวะพอดีมียักษ์สองตน เป็นเพื่อนกัน ตนหนึ่งชื่อนันทยักษ์อีกตนหนึ่งก็เป็นเพื่อนกันเหาะมาด้วยกัน เหาะผ่านมาเห็นพระสารีบุตรกำลังนั่งสมาธิอยู่ ก็ไม่รู้คิดยังไงอีท่าไหนนะ นันทยักษ์เนี่ยอยากจะ เอากระบองฟาดหัวพระสารีบุตร อยากจะตีหัวพระสารีบุตรให้ตาย ก็โดยบุพกรรมใดไม่รู้เกิดหมั่นไส้เกิดอะไรยังไงขึ้นมา บอกเพื่อนมาเดี๋ยวเราจะเอา กระบองตีหัวพระองค์นี้ เพื่อนก็เตือนนะ เพื่อนบอกว่า ท่านเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า พระสมณะเนี่ย เป็นคนมีคุณธรรม แล้วยังมีฤทธิ์อีกนะท่านจะไปตีเขาเพื่ออะไร ไม่ฟัง เตือนสามครั้งไม่ฟัง จะตีให้ได้ เขาบอกว่าแรงที่ตีลงไปเนี่ยแรงยักษ์ที่ตีลงไปเนี่ยช้างสูง เจ็ดศอกกับช้างตัวใหญ่เนี่ยถ้าโดนตีเนี่ยเละติดดินเลย ถ้าตีเข้าไปที่ยอดภูเขาเป็นหินเนี่ยยอดภูเขาจะพังทลาย แรงของยักษ์ที่ตีเนี่ยแรงมาก เพื่อนเตือนไม่ฟังเหาะลงมาถึง หวด โดยกระบองเข้าไปที่ศีรษะพระสารีบุตรเต็มที่เลย แต่ปรากฏว่าพระสารีบุตรไม่ได้เป็นอะไร ขยับเขยื้อนนิดหน่อยเท่านั้นไม่เป็นไรเลย ด้วยแรงขนาดนั้น ด้วยอำนาจของกำลังฌาน แต่ปรากฏว่า นันทยักษ์เนี่ยพอตีพระสารีบุตรเสร็จแล้วตัวร้อนขึ้นมา ร้อนรุ่มขึ้นมาบนอากาศร้อนรุ่ม ไอ้ที่ว่าร้อนเนี่ยคือประตูนรก ประตูอเวจีมหานรกเปิดไฟนรกมันออกมาเผา แล้วก็ดึงเข้าไปในอเวจีมหานรกกลางอากาศ อันนี้อาจจะไม่ใช่ว่าธรณีสูบนะ เพราะว่าอยู่บนอากาศ แต่ว่านรกสูบเข้าไป โดยเปรียบเทียบ เพราะว่าไม่ใช่มนุษย์เป็นยักษ์เหาะอยู่ อันนี้คือเหตุการณ์ที่ นันทยักษ์ทำร้ายพระอรหันต์นี่ก็ถือว่าบาปหนักต้องตกนรกในทันใด อเวจีนรก สูบเข้าไป พอตอนเช้าเนี่ย พระสารีบุตรก็ลงไปที่ศาลาไปฉันข้าวนี่แหละ ก็เจอกับพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะเห็นเหตุการณ์เมื่อคืน แต่ว่าเห็นด้วยฌาน ตอนที่พระสารีบุตรโดนนันทยักษ์ตีหัวเนี่ย พระโมคคัลลานะกำลังเข้าฌานอยู่ ก็เห็นด้วยทิพยจักษุด้วยตาทิพย์ เห็นชัดเจนเลยว่า ถูกยักษ์ตีหัว พอเจอกันตอนเช้าก็ถามพระสารีบุตรว่า ท่านเป็นยังไงมั่งเนี่ย เมื่อคืนโดนยักษ์ตีหัว พระสารีบุตรทำหน้างงๆนะ เออ เราโดนยักษ์ตีหัวเหรอ เมื่อคืนนะท่านโดนยักษ์ตีหัวไม่รู้เลยหรือไง สารีบุตรไม่รู้เรื่องเลย เข้าฌาน นิโรธ สมาบัติเนี่ย แม้แต่ว่าปีศาจหรือว่าผียังไม่เห็นสักตัวสักตน จะมียักษ์ที่ไหนมาตีหัว พูดแล้วก็ลองคลำที่ศีรษะตัวเอง ปรากฏว่า เจ็บ <laughs> เดี๋ยวอาจจะโนขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ยนะ เออ จริงด้วย หัวเราเจ็บเนี่ย จับแล้วมันเจ็บ เออ ก็ชมพระสารีบุตร เออ พระสารีบุตรได้ท่านเก่งนะ ท่านยังรู้ว่าเราโดนยักษ์ตีหัว แต่เราไม่รู้เรื่องเลย พระโมคคัลลานะก็ชมพระสารีบุตรกลับนะ บอกว่า ท่านโดนตีขนาดนั้นนะไม่เป็นไรเลย แค่เจ็บหัวนิดเดียวนี่ถือว่าเก่งมาก <laughs> ถ้าเป็นคนธรรมดาก็แบนติดดินไปแล้ว ตาย พุทธเจ้าก็ประทับอยู่ที่นั่นด้วย ก็ทราบเรื่องราว พระองค์ก็ ก็แสดงธรรมตรัสเป็นธรรมบทนะ พระองค์บอกว่าผู้ใดมีจิตตั้งมั่นดังขุนเขา ไม่มีความโลภความโกรธ เป็นผู้ฝึกดีแล้ว ความทุกข์ย่อมไม่มีที่ตั้งในตัวเขา ผู้ใดมีจิตตั้งมั่นดังขุนเขา สมาธิมันแน่นมันหนักเหมือนเขา แล้วยิ่งเป็นพระสารีบุตรเนี่ยเป็นพระอรหันต์หมดกิเลสความโลภความโกรธไม่มี ฝึกตนมาอย่างดีแล้ว ความทุกข์ก็ไม่มีที่เกาะที่ตั้ง ในจิตในใจของพระสารีบุตรได้ อันนี้คือเรื่องของนันทยักษ์ คนสุดท้ายคนที่ห้าที่ถูก ถูกธรณีสูบ ถูกประตูอเวจีมหานรกเปิดรับเข้าไปทันทีที่ทำชั่ว ครบและห้าคน เอาก็เอาเท่านี้เดี๋ยวสวดมนต์